โอ้โห กุ้งกระเทียมพริกไทยฮะ มื้อเช้าของน้าเล็กฮะตอนสายๆก็เนี่ยฮะมีไข่ดาวด้วยแล้วก็ มีน้ำซุปให้ด้วย ก็ถือว่าน่าทานนะน่าทาน กุ้งก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่ว่า ก็เนี่ยแหละประมาณสักแปดตัว โอเคฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับมาทานข้าวด้วยกันฮะ ก็เป็น กุ้ง กระเทียมพริกไทยแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็ มันมีน้ำซุปด้วย มื้อเช้าฮะนะ ตอนสายๆนี่ก็ประมาณสักเกือบสิบโมงแล้วแหละ ก็กินง่ายๆฮะน้าเล็กนะไม่ได้อะไรยุ่งยาก อืม อร่อยครับหอม กลิ่นกระเทียมเจียวเนี่ยอืม สุดยอดเลย ก็วันนี้ว่างเว้นไม่ได้ไปทำงานนะ แต่ก็ เพิ่งไป ดูแลผู้ป่วยมานะ มีพี่ พี่อ้อยพาไป ดูแลแม่นะ เปลี่ยนเฝือกให้ เฝือกมัน เปียกมันแฉะนะก็เลยไปจัดการให้ คุณยายก็อายุโอ้โห ถือว่าสุดยอดแล้วครับ หนึ่งร้อยเอ็ดปีอืมสุดยอดมากคุณยาย ก็ไป <coughs> ช่วยให้คุณยายหายป่วยหายปวดว่างั้นน่ะ หายการทรมาน ไป ดูแลแต่งเฝือกให้ มันยาวไปนิดนึงก็ไป ตัดให้สั้นลงนิดนึง ก็ให้ดูสะดวกสบายขึ้น คือตัวเองก็ไม่ได้รับจ็อบอะไรหรอกฮะแต่ว่า พอดีเป็น รุ่นพี่ที่รู้จักกันก็ ขอความช่วยเหลือว่างั้นเถอะนะ ก็ยินดีให้ยินดี คือทำให้คนอื่นเขารู้สึก สบายขึ้นดีขึ้นเนี่ยนั่นเล็กก็มีความสุขละ ก็เป็นความสุขจากการที่เราได้ให้นะ เห็นเขาพ้น ความทุกข์ทรมานเนี่ยเราก็มีความสุขแล้ว วันนี้นานๆแบบได้กินทีนะ นะ กุ้งผัดกระเทียมเนี่ย อาจจะเดือนละครั้งด้วยซ้ำ แต่จะไม่ไม่ค่อยกินพวกนี้บ่อย อาจจะมีปัญหาเรื่องของ พวก ไขมัน นานๆกินทีนะ แถมใส่กระเทียมเยอะๆเนี่ย กระเทียมเนี่ยก็ ช่วยในเรื่องของการ เพิ่มระบบไหลเวียนเลือดนะขจัดพวกไขมันด้วย ก็ดีฮะ อาหารทุกอย่างเรากินได้ฮะแต่ว่า อย่าลืมว่าความพอเหมาะ พอดีพอควรนะ อะไรก็ตามอย่าเยอะเกินไป ถ้าเรากินเยอะเราต้องพยายามใช้ให้มันเยอะที่สุดนะ เช่นการออกกำลังกายนะการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรา ไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ ไปกินเยอะ มันก็สะสมในร่างกายเราในรูปของไขมันต่างๆบางคนก็อ้วนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไขมันสูง บางคนก็เรื่องของความดันอะไรเงี้ยนะ บางคนเบาหวานโรคไตโรคอะไร มันเยอะแยะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าต้องตรวจสุขภาพกันบ้างนะ หลายคนประมาทนะประมาทเรื่องของการกิน ประมาทเรื่องของการใช้ชีวิต คือมันก็จะสนุกอยู่ในช่วงที่เรา ยังดีๆอยู่นะ แต่มันจะไปลำบาก ตอนที่เรา พบเจอโรคหรือว่าเราแก่ตัวไป มันไป ทรมานคนอื่นเขาด้วยนะ เราป่วยก็ทำให้คนอื่นเขาป่วยไปด้วยนะ ก็ ขอให้พยายามดูแลสุขภาพนะตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ อย่าใช้แบบประมาทนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามา กินข้าวนะ กับ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะไข่ดาวนะกินแบบง่ายๆนะ เป็นการใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะ แล้วก็มีการแบ่งปันคุยกันเรื่องราวดีๆแบ่งปันกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาติดตามช่องน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจิตนาชาแนลสวัสดีครับ